วัสดีค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ด อ่อมเนื้อเนาะค่ะเนาะอ่อมเนื้อมีอีหยังวะติ อ่อมเนื้อวันนี้มีอะไรบ้าง ขอบอกก่อนนะคะว่า อ่อมเนื้อมื้อนี้ บ่ข่อยบ่มีบักเขือข่อยบ่ได้ใส่บักเขือ แล้วก็บ่มี ที่มันครบพร้อมเหมือนที่อยู่บ้านเฮาเพราะว่ามื้อนี้อยากกินอ่อมเนื้อข่อยก็เลยอ่อมเนื้อแบบ พลิกแพลงของตัวเองเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถเฮ็ดได้หมดผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดได้หมดวัตถุของเฮามีก็คือมี สิ่งที่มันแซ่บมันอยู่หม้องใดก็พิจารณาเอาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะอ่ะข่อยแกงอ่อมมื้อนี้ข่อยอ่อมข่อยใส่อีหยัง ข่อยมีบีขม อ่อมใส่บีขมอ่อมล้อมบีขมนะคะข่อยอ่อมใส่ ผักหมักถั่วพูแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ บัก30กีบ30กีบนะคะ30กีบข่อยเอาไปย่างเสียก่อน เอาไปย่างมันเสียก่อนเพราะอะไร ข่อยเอาไปย่างมันเพราะว่า เวลาข่อยเอามาออม บัก30กีบเนี่ยมันจะเหนียวนิดนึงข่อยเลยต้องเอาไปย่างเพื่อให้ความเหนียวของมันไม่มี เวลาเขาเอามาออม เขาเอาออมแป๊บนึงเขาก็ยกขึ้นความเหนียวมันก็สิบ่มีมิฉะนั้นความเหนียวมันก็ไปอยู่ที่โตย่างหมดแล้ว นะคะ แล้วก็มีข้าวคั่ว ข้าวคั่ว อันนี้ก็บักพริกตะไคร้ พริก แห้ง อ่อมเนื้อใส่พริกแห้ง โอ้สวยค่ะลูกอ่อมเนื้อใส่พริกแห้งแล้วค่ะนะอ่ะไปใส่พริกแห้งไป พริกแห้ง <coughs> พริกสดอะไรก็ใส่ไป <coughs> นะคะ ตะไคร้โอ้ยโทษทีค่ะหัวคา ก็สิขัวไปกับตัวนี้อ่ะ พริกแห้งข่อยเอาเม็ดออกเลยดิ พริกแห้งเอาเม็ดออกแล้วกินกับอีหยังว่าเต้มื้อที่กินกับบักทั่วพูบักสตอแล้วก็หัวข่าแล้วก็ใบผักอันที่ข่อยมักเอิ้น ผักกาดหินฝรั่ง อันนี้น้ำ นะคะปลาแดก จะกินแบบไหนก็กินไปนะคะ ข่อยคั่วมันใส่ แบบนี้เนาะตัวเนื้อมันนี่ ตัวเนื้อมันสิมีอยู่ซ้ำนี่ ข่อยใส่ที่หลัง เพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบกินเนื้อ กินเนื้อเป็นตอน คัก เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ขอโทษนะคะข่อยเป็นคนที่บ่มักเป็นเนื้อ คักๆจังเสียเนื้อคักๆแบบจังเสียข่อยก็ใส่แค่ไปให้มัน balance กันนิดหน่อยเพราะให้มีเนื้อซื่อ ผู้ใดอยากกินใส่เนื้อก็ใส่ไป อันนี้ข่อยเอาแต่มันของเนื้อข่อยเอามาล้วนๆกับผักกับพริกกับอหย่างพวกนี้ไปเนาะค่ะอ่ะเสร็จแล้วซ้ำนี่ เพิ่มไฟหน่อยหนึ่ง จะมีบีขม นะ เห็นไหม ความแซ่บของอาหารมันสิ คนเฮ็ดอาหารเป็น กับคนเฮ็ดอาหารบ่เป็น มีวัตถุดีปานใดก็เฮ็ดบ่แซ่บพี่น้อง อีหลี อันนี้แม่นความจริง ข้อยใส่น้ำไปเด้อบัดนี้ เพราะว่ามันเป็นอ่อมนะ อ่อมเราจะใส่น้ำเยอะไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นแกงเนาะค่ะเนาะ ปุ๊บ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  บัก30 กีบ 30 กีบบ้านเฮาก็สิรู้ตั๊ว อันข้างในเนื้อ อันงัวเมาน่ะ อ่อมเอาเจาะ ใส่กินใส่บีขมนำ ก็จะแซ่บนะ <coughs> กินกับข้าวเหนียว อยู่บ้านเฮาจะใส่ผักซี ใส่ผักซีลาวก็ได้ ใส่บักเขือก็ได้ ใส่ ส่วนมากอ่อมนี่เพิ่นสิใส่บักเขือ ใส่ผักซี มันสิเข้ากัน แต่ว่าการอ่อมเนื้อบางคนนี่ คือจั่งข้อยบางทีข้อยคิดอยาก ที่เป็นอีกแบบหนึ่ง ข้อยก็อ่อมใส่หน่อไม้ส้ม แต่บ่ใส่บีขม เหมือนกับแกงนั่นแหละค่ะ แต่เฮาใส่น้ำปลาร้า ถ้าแกงไทยเฮาใส่กะทิเนาะ ของอีสานเฮาอาหารมันบ่ตายตัว พริกแพงเอา ความพริกแพง ความละเอียดอ่อน มีเยอะ เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง <coughs> ไปใส่น้ำปลาร้าอีกนิดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้คั่วมันไปแล้ว ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว แล้วก็สิใส่อัน 30 กีบนะคะ 30 กีบไปเลย ไปใส่เนื้อสด เนื้อที่บ่มีมันแหม เพราะว่าเนื้อนี่ ทำไมปะสิถามว่าแม่ยายณีคือบ่ใส่พร้อมกัน เพราะอะไรคะ เพราะว่าเนื้อ ถ้าเฮาใส่ไปสุกคักๆ เนื้อมันแน่น มันสิบ่แซ่บ แล้วเนื้อฝรั่งมันค่อนข้างจะพลอย เอาใส่พอลวกๆ นี่ก็โอเคแล้ว ก็แซ่บ ก็โอเค บ่ต้องให้มันสุกคักกันนะเนี่ย อันที่ข่อยใส่ลงไปก่อนที่มันค่อยคั่วเนี่ย มันเป็นมันนะคะ ข้าวคั่ว ตุ้ย หอมข้าวคั่วเลย อันนี้น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลใส่ตัดเข้าไปนิดนึง บีขม อ่ะ อย่าพึ่งนะคะ ใส่เนื้อสดเข้าไปเอาบีขม ก็ผักใส่ลงไป ใส่ถั่วพูเนี่ยค่ะใส่ถั่วพูนะคะ มันขาดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันขาด ผักซีปุ๊บเข้าไปนี่โอ้ยสุดยอดเลย เติมปลาแดกนิดนึง แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยอ่ะ อันผงชูรสเนี่ยใครอยากใส่ก็ใส่นะคะใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้คือแกงอ่อม ตามที่บอกไปนะคะถ้าผู้ใดใส่ปลาแดก ข่อยแล้วคุณอย่าเพิ่งใส่ผงชูรสอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาอีหยังทั้งนั้นเสร็จเรียบร้อยค่ะแกงอ่อมค่อยปิดไฟแล้วค่ะ เหยาะไปนิดหน่อยมันก็เข้มข้น เพราะว่าปลาแดกมันมาจากไหนั่นไหนี่ ไหนี่หมายถึงไหจังหวัดนั่นไหจังหวัดนี่ ความเข้มข้นมันมาจากตัวตนของมันแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเว้า ผู้อยากรู้เพิ่นก็อยากรู้ผู้อยากรู้เพิ่นก็สิว่าอีหานี่โฆษณาปลาแดกเจ้าของอันนั้นก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะไปแล้วจ้าอ่ะก็สิกดปุ๊บ ออม ความข้าวคั่วห้วย
หอม
หอมเสร็จแล้วลูก กินข้าวกันหนูนาก็กินข้าวกับมาม่าน้องหนูนากิน น้องหนูนากินอะไรคะ แค่นี้แหละค่ะเสร็จแล้วนะคะ อ่อม
มา มามี มามี
โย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 
มามี
ค่ะ
ใส่มาใส่อันนี้
บีคมบีคม
ทำไมใส่ตรงนี้มา
ได้ค่ะมื้อนี้ เล่นอยู่บ้านคนเดียว
มามี
โย
นั่น
อาสเนนนะ
นั่นยอทิ้งตรงนี้
โอเคกินก็ไปกินไปนั่งเก้าอี้ปะ ไปแล้วจ้า
อยู่ตรง